เจมี่ คาร์ราเกอร์ตำนานลิเวอร์พูลยอมรับแปลกใจสุดๆ หลังเห็นหนึ่งนักเตะหงส์แดงฟอร์มตกหนักมาก เจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษออกมาตั้งคำถามถึงฟอร์มการเล่นของทีมชาติโคลอมเบียของหงส์แดงลิเวอร์พูลหลังฟอร์มตกอย่างน่าใจหายในระยะหลัง คาร์ราเกอร์กล่าวว่า เมื่อคุณมองไปที่สามประสานแดนหน้าของลิเวอร์พูลมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องในเวลานี้ เหมือนว่าจะตกอยู่ภายใต้เงาของตัวเอง หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าเมื่อฤดูกาลก่อน ผมรู้สึกจริงๆว่าต้องกลับมาโชว์ฟอร์มให้ดีในครึ่งซีซั่น หลังมิเช่นนั้นลิเวอร์พูลอาจจะต้องเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์เพื่อซื้อปีกซ้ายคนใหม่ ผมแค่รู้สึกว่าพอซาดิโอมาเน่และโรแบร์โตเฟอร์มิโนย้ายออกไปพวกเขายังไม่สามารถหาใครมาแทนได้เลยในแง่ของเรื่องคุณภาพ